ณเดชน์ คูกิมิยะเปิดใจเคลียร์ปมเลื่อนแต่งงานแท้จริงแล้วเป็นแบบนี้ เป็นประเด็นข่าวใหญ่โตไม่น้อยค่ะ เมื่อจู่ๆพระเอกณเดชน์ คูกิมิยะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ได้เลื่อนงานแต่งนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาออกไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งล่าสุดณเดชน์ได้เดินทางร่วมซ้อมฟ้าจรดทราย The Musical ก็ได้เปิดใจถึงสัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกระแสข่าวดังกล่าวว่า เห็นกระแสข่าวแล้วลืมไปว่าเรื่อง negative อันนี้ก็ขอโทษจริงๆ ผมไม่มีโอกาสสุดท้ายได้คุยกับน้องและขอโทษน้องไปแล้วว่าเราไม่ได้ต้องการจะให้เป็นแบบนี้เลย แต่การที่บอกว่าเลื่อนไปไม่มีกำหนด เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปดูฤกษ์อะไร แต่ว่าจริงๆเราก็ plan แล้วค่ะว่าปีหน้านะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เราทำงานและไม่มีเวลาที่จะไปดูฤกษ์ เพราะถ้า plan จริงๆ เราก็อยากทำด้วยตัวเองมากกว่า ที่จะไปจ้างคนอื่นแล้วก็ปล่อยให้เขานั้นทำทุกอย่างแทนเรา เพราะอยากรู้สึกว่าเราทุ่มเทกับตรงนั้นจริงๆค่ะ ซึ่งเจ้าตัวยอมว่าตอนเห็นพาดหัวข่าวสื่อต่างๆก็วูบสิครับ แล้วข่าวเอา edit อะไรไปก็ไม่รู้ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่เราเองไม่พูดให้ชัดเจน อันนี้ก็ผิดเอง ไม่ได้มีการพูดคุยกับญาญ่าแล้ว เพราะมีอะไรเราก็คุยกันอยู่ น้องโอเค แต่น้องก็บอกว่าสิ่งที่พูดความหมายมันคิดได้สองแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอมีโอกาสก็ได้พูดแก้ไขพูดไปก่อน